สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพอสวัยพารวย ผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับ ตามแนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดครับ เอฟ ซี ครับนะครับเนาะเมื่อนี้ที่ได้แนวทางฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนตัวไหนไปฟังปู่เพนสิสู่ฟังนะครับเด้อ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับอ่ะส่วนแนวทางสิเป็นอย่างไรไปฟังปู่เพนสิบอกสู่ฟังเนาะครับเนาะอืมแนวทางรัฐบาลไทยครับ เอฟ ซี ครับ
ห้าสิบบาท
อืม
นี่
อืมเป็น
ตั้งนะโมสามจบ
เออเป็นห้าร้อย
อธิษฐาน
อ่า
ครับผม
ถึงเจ้าแม่ควงฟ้าบูชาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้เป็นผัก
ให้แขนข้ออย่าไปไว้ในกระเป๋าเพราะว่าหันแขนข้อมันจะสัมผัสกับร่างกายกับขี้เงา
อืมครับผม
ก็จะออกไปก็ว่าสั่งกันผู้นึงออกไปก็ว่าค้าขายของดีอีกผู้นึงก็ว่าอยากได้ก็เลยสั่งมามันเหลือเท่านี้เห็ดกับมือมันบ่แม่นของตลาด
อืม ครับผม
มันเป็นน้ำมันจันทร์
อืม
ทางในจะเป็นผัก
อืม
ตะเคียนทอง
เอ่อกล้าฝากนะครับเอฟ
เออกาฝาก
ซี ครับอ่ากล้าฝากต้นตะเคียนทองเพิ่งเคยได้ยินนะครับ เอฟ ซีครับผม
บูชาเส้นละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่าส่งห้าสิบบาท
อ่า อืมถือว่าเป็นห้าร้อยห้าสิบบาทแล้วเนาะครับเนาะ
ถ้าสนใจก็จังว่ากันถ่ายคลิป
ครับผม ครับผมเอาฟังต่อครับ
อืมค่ะ
ฝันจัง
อยู่ในเพจนั่น
ฝัน
ลบบ่ได้
ฝันครับผม
อืม
ปูบ่ได้อุปโลกขึ้นมาว่าฝันก็คือฝัน
แม่นค่ะปู
เนี่ย พระเองเพิ่น
อืม
ปูก็บ่ได้เป็นตัวโยมเด้ว่าฝันก็คือฝัน
ครับผม
บ่ได้อุปโลกขึ้นมา
ครับความฝันนี่ฝันได้หมดทุกคนเนาะปูเนาะ
ว่าหั่น เออว่าหั่นก็ฝันว่ารถมันเหียบอกให้ฟังอยู่
อืม
มันไปออกเลขเล่าเก้าหนึ่งเห็นบ่หั่นน่ะ
อืมอืม
มันจะออกรัฐบาลก็บ่ออก
ครับผม
อ่าพี่น้อง
เบิ่งสดๆเลยครับ เอฟ
มาติดตาม
ซี ครับ อืม
โค้งสุดท้ายปู่ห้าเจ็ดแปด
ครับอืม
อันนี้มันเลขสูตร
ครับผม
คือเฮ็ดให้เบิ่งหั่นล่ะ
อืม บนวิ่งเก้า
สามตัวไม่ใช่
อืม
อ่า เอากลับไปพร้อมต้น
อันนี้ถ้ามันมาเลขทะเบียนรถเก้าสองหนึ่งเก้าฝันว่ารถมันเฮีย
อ่า อ่า
ทะเบียนรถนั่น เก้าสองหนึ่งนี่คือทะเบียนรถ
ครับผม
ครับ อืม
ฝันว่าเขาลักเอารถอีกแล้ว
โอ้
อ่า
อันนี้ทะเบียนรถนี่
ครับ
มานี่นี่ว่าให้ฟัง
ครับ
เลขมันออกเจ็ด ห้าเจ็ด สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่ไปตัวหนึ่ง
อืม
ออกแปดเก้าเห็นไหม
ค่ะ
บ้านนี้คือกันสิบสองเจ็ด
อืม
โอ้สิบสองสี่เป็นสี่สิบแปดระวัง
อืม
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 ต้องติดไว้
สี่
อื
อืม
ม
มันเลขเด่นขีดเส้นให้แล้วนี่
ครับผม อืม อ่ะไม่ยังล่ะปู
ขันมันไปว่าจะไปเคยไปอร่อย
ลองลอง
ฮะไม่ยังล่ะ
มาไล่
อืม
ฮะ
เลขนั่นปูลงก่อนเด้มันจังมาน้ำกวนเด้
ค่ะ
อ่ะไปเลยปู
อ๋อ
มาเร็วสามตัวนั่นเห็นมหกเจ็ด
ครับผม
อ๋อ
เก้า
อ๋
ที่
เห็นมเคยเห็นมมา
อ
โอ้
เร็วนะ
โอ
ครับผม
้
หกเจ็ดเก้านะ
ไปมาเร็วไปไหนเนาะบาทนี่เนาะ
สามตัว
อืม
ฮะ
เรียนเร็วกว่ามา
ปูลงก่อนมันจังมา
ครับผมอืม
นี่ ลอยมาไล่
หกเจ็ด
โอ
อันนี้ก็
้
เก้า
เก้าอันนี้ก็เก้าอันนี้ก็เก้าอันนี้ก็เก้า อันนี้ก็เก้าอันนี้ก็เจ็ดอันนี้ก็เจ็ดเออนี่ดี
อ๋อ
อืม
ครับผม
นี่
สุดร้อยมาลัย
ห้า
อืม
ห้าบวกสี่เป็นเก้า
ครับ
สี่บวกสี่เป็นแปด
อืม
บวกกันนี่
อืม
ก็นี่ ในคู่เดียวแต่ว่ามันดังอยู่นี่
อืม โอ้
ตรงกันกับเลขเขา
โอ
โอ้้
เลขเฮ็ดในเบื้องนี่งวดก้อนนี่ยอมรับอยู่เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ดับสี่บนโบอยู่เลยเห็นบ่
เออมาถึงสอง
อ่ามา
มันมาเห็นบ่อันนี้คือกันเฮ็
เออ
ดับเบิลมาเลย
ดตามตัวบ้านนี้
เออ
ห้าบวกสี่เป็นเก้า
<laughs>
เออ
โบอยู่
เออ
อ่า
แต่ว่าสี่น่ะดับล่างอยู่ว่างหันน่ะ
ครับ
เออ
บ้านนี้ เจ็ดกับแปดดับล่าง
เจ็ดกับแปด
ครับ
อ่าเจ็ดกับแปดดับล่างนี่คือลอยมาไล่เ
อืม
ครับผม
อาให้เบิ้ง
ครับผม อืม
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 อืม เอาครบเลยพี่น้องทั้งบนทั้งล่างเนาะ
มาครบบ่ไหม
โค้งสุดท้ายทั้งเลขฝัน
อืม อืม
เนาะ
ล่างน่ะวิ่งตัวเดียวห้า
อ
อืมื
ม
เออเขียนไว้
อ่ะล่างวิ่งห้าเน้นเน้นห้าสามสามห้าโอ้ตัวเดียวครับ
อืม
อืมบนวิ่งเก้าเน้นเก้าหนึ่งเก้าสี่พี่น้องแล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดปูให้กลับพร้อม
เก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าสี่
อืม
นี่ละมีเท่านี้ละ
อ่าอืม
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสามสามห้า
อืม
หกเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้าโอ้เจ็ดเก้า
อืม
เก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าสี่
อ่า
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ครับผม
ทะเบียนรถเก้าสองหนึ่งพี่น้องฝันว่ารถเสียอีกแล้วพี่น้อง
ฝันอะไรก็ปูฝันอะไรก็
ฝันว่าคนลักรถเลยงอนนี่
ยุยุกุดดีป่ะปู
เออฝันแต่บ่ละฝันว่าคนมาลักเอารถ
อ่ะ
อืมมันจะมาออกทะเบียนรถเนี่ยบอกเก้าหนึ่งเนี่ยบอกเนี่ยมันก็มีอยู่นี่เก้าหนึ่ง
เออ อืม
โอ้เก้าเจ็ดมันก็
มันออกเลขเล่าแล้ว
เจ็ดกับหนึ่งมาเนี่ย
อืมเก้าหนึ่งสองหนึ่งแล้ว
นั่นแหละฝันกับฝันเท่านั้นแหละ
เฮ้ยที่สามตัวเลยแล้ว
ฝันว่าหมู่เดียวกัน
ครับผม
มันมีความผิด
เออ
มันสิดี
ครับ
ไปเอารถพ่อพ่อกับพ่อให้พ่อก็ให้
อ่า
แล้วไม่ยืมรถ
เออที่ที่ไปที่มาที่ปู
ห้อย เฮ็ดจังไดแล้วบาดนี้มันเฮาลงกันว่าหมู่เดียวกันเนาะ
เออ
ก็เลยเอาก็เอาตัวเถอะดอกไปแล้วไปไปขี่ต่ำต้นไม้มุนแอบแฮบมันเมาเหล้า
ขี่ตามต้นไม้
ว้ายใส่ต้นไม้มุนแอบแฮบเลยรถบ่มีแนวดีเลย
ปาด
บ้านนี้รถนั่นบ้านนี้พ่อมันนั่นร้านพ่อมันนั่นมันเป็นร้านผลิตรถ
อ่า
เฮ็ดรถห้างรถพี่รถหยังรถต่ำต้นไม้ต้นหยังเอามาเฮ็ดมาเฮ็ดนะ
เออข้อปลาผุปลาผุ
เออเฮ็ดไหมบ้านนี้ก็เลยไปเบิ่งโอ้ยรถกูมันแอบแฮบบ่มีแนวดีเลยดอกเลยความฝันบ้านนี้พ่อมันก็เลยให้ลูกน้องมันหลายคนลูกน้องเป็นสิบพุ่นแม่
เออ ครับผม
บ้างออกเท่าละอันเท่าละอันเท่าละอัน
เอ อ
เรามันดึงมายืดประกอบไปถ้าเป็นรถคันคันนี้
อ่า
เออออกมาเว้ยออกมาก็รถก็นี่รถคันนี้ล่ะแต่ว่ามันหมุนเบิดแล้วมันเฮ็ดใหม่
โอ
หยอ้วัดเลย
ยออุดปูดเลย
<laughs> โดนแล้วได้พอฝันเกี่ยวรถคันนี้
แม่นแม่นแม่น
ครับผม
เออ
ปู
เออว่าดีดีรถทะเบียนรถนะ
โอ้ โอ้เก้าสองหนึ่ง
อืม
เด้อพี่น้องเด้อทะเบียนรถเนาะ
เก้าสองหนึ่ง
ว่าสิสามตัวสิแตกเนาะวันนี้ปู
อืมสองเก้าหนึ่ง
อืม
<laughs> สลับสลับตำแหน่งสลับที่นั่ง
อืม อยู่อุดปูดเลยว่าท่านพี่น้อง
อืม
อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องเด้อสำหรับปู่ห้าเจ็ดแปดเด้อพี่น้องฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมคนครับผมเนาะอ่ามากระจัดขัดกระพันให้เป็นแนวทางเนาะ
นี่เราให้ไพ่ยังได้ก็บอก เอฟซี
ว่าเป็นอะไรกับปู่อีหยังกับบ้านเนี่ย
ได้เบอร์โทรก็อยู่ในนี่ละ
อืมอืม
จ้า
หมูซ่าเส้นละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อ่า
อืม
อ่า
จัดส่ง
โอ้เหือตัด
แบบด่วน
ด่วน
ด่วน
ขันโยจังใกล้ๆก็มือหนึ่งสองมือฮอด
อ่า อ
งูก็ไปส่งให้ไปซะนี่ผลซองดาวผล
ืม อืม
ท่านได้ก็ติดต่อเบอร์มานี่
อ่ะ
จ้า
กาฝากตะเคียนทอง
อ่า
มหานิยมพี่น้อง
เหลือเท่านี้แล้ว
ค่ะเหลือแค่นี้
ครับ
อ่า
หมดแล้วหมดเลย
มหาคานิยมค้าขายดี
กาฝากตะเคียนทอง
ครับผม
อ่า
มหานิยมค้าขาย
โอ
ครับผม
ก้อนที่ใส่ก็ตั้งน้ำโมตสามจบอะไรถึงเจ้า
้
ครับผม
แม่ข่วงฟ้า
จ้า
โอ
เจ้าแม่เจ้า
้
ว่าเอาได้ทางดีไม่ทาง
แม่พวงฟ้า
อืม
ค้าขาย
ค่ะ
อืมอืม
ของข้อแขนข้อ
อื
ครับผม
ม
อย่าไปใส่กระเป๋าให้มันสัมผัสกับร่างกายเฮา
ครับผมอืม
โอ้เป็นตะกรุดผากาตะเคียนทองพี่น้องเนาะพระเจ้าเอามาปลุกเสก
จ้า
ครับผม
อ่าผู้
กาฝากมันทำได้ตัวหนึ่งมันก็หายากอยู่ดอกกาฝากตะเคียนทอง
ครับผม
ครับผม
บ่ค่อยมีทำดอก
โอ
อืม้
ผู้เบล
กาฝากแนวอื่นนั่นหลายโพด
ค่ะ
ครับผม
ผู้เบลมากกับ
เอา
เก่งเกือนละผู้
ครับ
อืม
เอออาฝาก
หาซื้อสิได้เด้บ่ยะบ่ได้ง่ายเด้เนาะอืมอ่ะ
อืม อืม เอาพี่น้องเนาะ
ครับผมเอา
ฝากก่อน
ฝันกับฝันเท่านั้นล่ะฝันแต่ว่าคนมาลักรถเท่านั้นบ่ฝัน
ฝันจำนั้นมาปู
อ๋อ
อีกเลย
ครับผมคนมาลักรถ
อืม
ทะเบียนเก้าสองหนึ่ง
มีความผิดแต่ละเมาเหล้าจะตัว
ครับผม เออ